ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวป่าค่ะวันนี้
Hallo!
มาให้อาหารปลา ไหนปลาอยู่ไหน
Jetzt ist es Toastbrot.
Wo ist der Wo ist Fisch hier? Wo?
Ih, guck mal.
นี่
Lass es so mehr. Bei den kommt
Da, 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 da,
da, da, da.
Kleine Fisch.
Wir müssen kleiner machen, weil sie klein sind.
เอาสวิงมาซ่อน เอาสวิงมาซ่อน เอาไปกินแรง
Wow, cool, wie viele Fische.
Wie viel? Siehst du?
Nein.
ถ้าเห็นไม่หย่อนลงมา
Es ist kalt. Guck mal.
เดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวก็อุ่น มันหนาวปลาไม่ค่อยมากิน
Oh.
เดี๋ยวมันก็มา
Meine Güte.
Schau mal her. Schön?
กุ้งอ่ะ ต้องรอกุ้ง
Hältst du es?
Ja.
จุ้งจุ้งจุ้งอยู่ไหนจุ้ง
Schön, oder?
Guck mal.
ว้าว
Wow.
ต้องลอง
ไปหาเห็ดกันค่ะ ไปตามลุงเข้าไป
แบม มา
Das ist ein neues Handy frei und jetzt ist schon kaputt.
แบมวิ่งเร็วๆ
ดูซิวันนี้จะได้หรือเปล่า หรือว่าจะได้แต่วิญญาณเห็ด <laughs> วิญญาณเห็ดเยอรมัน
มันแห้งอยู่
ลุงวิ่งไปเสียฮัลโหลด้วยใช่ไหมพี่ลุง
เออ
Ich bleib bei dir.
บอกไม่ส่วนร่วม
<laughs>
Willkommen zu unserer Wand.
เออ
พี่เจ้าเขาฟังไหมจะมีถือให้สลับกัน
เจอแต่เห็ดพิษ เห็นแต่เห็ดตายเบื่อ
อืม
Hier kannst du kommen.
ไปหาที่เราลูกแล้วจะขึ้นไปทำไมแม่นางเดี๋ยวเขาก็ลงมา
ไปรับหรือเปล่า หลานหลานเตรียมไปรับหรือเปล่า
Ja, die haben die Pilze gefunden, aber die waren giftig.
เห็ดอันนี้ไหมเห็ดซาตานขึ้นซาตาน
เห็ดแม่มด
เห็ดแม่มดกินได้นะแต่เราไม่อยากเก็บเราไม่กิน
เป็นยังไงคะเห็ดแม่มดอะที่ว่าสีแดงๆเหรอ
เออ
เห็นไหม
กลัวมันเป็น
พิษอะ
สวยกับ
เนี่ย
เชื้อซาตาน
เออได้ไหมพี่ลุงไหมพี่เจ้า
เก็บที่ไหนเจ้า
ฮัจจี้
ไปหาไปตำรวจที่ไหน
<laughs>
แถบนี้ขึ้นอยู่นะแถบนี้ขึ้นอยู่
มีของ
เนี่ยหอนขน ไม่ค่อยกินไม่กิน
แค่นั้นแหละ เจออีก3 ดอกแต่ว่า
โอ
จะเท่าแหล่ไม่เท่าแหล่ค่ะนี่ค่ะ
้ โอ้ ว้า
จะเท่าแหล่บ่เท่าแหล่
ว อุ้ยตรงนี้เขาโดนแดดเนาะพี่ลุงเนาะ
ตรงนี้มันชื้นไงเนี่ย
ใช่ใช่ชื้นด้วยแดด
แต่ว่ามันไอ้นี่ไหม
โอ้ไอ้นี่เนี่ยน่าจะได้อยู่
เอออย่างนี้ค่อยสวยหน่อย
เนี่ย
พี่ลุง
อันนี้ได้อันนี้ได้
เนาะไอ้นี่ได้อยู่พี่ลุง
ตัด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 
เอามาหนูถ่ายพวกให้เอาจะออกจากไม้แล้วเหรอ
โดนอินเดียโดนไม้เตะปากโอ้เจ็บเลยเธอ
เหรอ
Ein Pilz.
เนี่ยก็พอได้อยู่พอได้แกงอยู่เอาไปใส่ ว้าวโอเคอยู่โอเคอยู่ มันเนื้อมันยังแน่นอยู่เนี่ยเนื้อมันยังแน่นอยู่
เนาะ
ว้าวขา
โอ้โหดอกพี่ลุงโชว์ความดอกใหญ่หน่อยสิ
ว้าว
โอ้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ นะอุ้ยดอกใหญ่นะพี่ลุงเนี่ย
ดอกใหญ่เนื้อยังแน่นอยู่อ่ะแต้วโอเคอยู่
โอ้ ดอกใหญ่ดอกใหญ่อยู่ อืม
โอ้เต็มกระตาแล้ว
<laughs> สองสามดอกเต็มกระตาแล้วนะเลยนะ
เต็มกระตาละไป
เอ๊ะ
โอ้หาอีกไปทางนี้ไปทางนี้
แถวนี้เพื่อได้อยู่เนี่ย
โอ้กบกบกบเลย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 กบเลยกบกบเลยกบกบ
ทันไหมทันไหม
อ่ะอ่ะ
โอ้ไปน้ำแล้ว
กบไงกบไงตัวเหลืองเอออยู่อ้าว
ไปน้ำแล้วอ้าวไปน้ำแล้ว
Wasser.
อ่ะ คุบกบคุบกบ บ่ได้เห็นก็สิเอา กบนี่แหละไปปนแรงดาเอาขาแดงน่ะเป็นผึ้ง
Wo ist er?
พิษ
ซาตาน
ซึ่งสตาน
อันนี้คือพิษใช่ไหมคะ
แม่มดอันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ย
อันนี้สไตล์ปะ
แต่มันขึ้นใกล้กันว่ะ
เออ
เราคิดว่ามันสไตล์
แต่มันไม่นี่กันหรอก
โอเคเอาไม้จับนิดนึง
แค่ฟูนะ
เอาไม้จับนิดนึง
ไม่ได้เอาถุงมือมา
Can you see?
บวยเป็น
โอ้ยโอ้ย
ดีดปาก
โอ้
ปากโผก็ไม่ออกจากอ่าง
sorry ยังไม่เอาเราก็ห่วงแต่กล้องไม่ได้ดูพี่เลย
ทราย ทราย
ไม่สิดีดปากกัน
ทรายทรายทราย
เออ
ทรายแต่แห้ง ไม่โดนน้ำ
สไตล์ เป็นมันแห้งแล้ว
Meine Tüte.
เนี่ย
แต่มันอยู่ใกล้อย่างเงี้ยแต่เห็ดนี่มันกินได้นะเห็ดซาตานใช่ไหม
Nein.
เนี่ยเห็ดซาตาน
เห็ดไม่ใช่เห็ดซาตานกินไม่ได้ถ้าพึ่งแม่มดเรากินได้
เครื่องแม่มด
ได้ดอกหนึ่งค่ะย่างจนว่า โอ้ยอีกแล้วรอบสอง เนี่ย
โอ้
เห็ดดอกนี้ตัดไป
สงสารพี่เจ้าจังเลย
เก็บเห็ดไม่ได้เราก็จะมาดูปลาชมปลา
เพราะฝั่งนี้มึงที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายนะพี่เจ้าเนาะ เออเราถ่ายแต่ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งเนี้ยไม่ได้เก็บ
มีป่าบ่น้อ
ห่อข้าวห่ออะไรนะ ส้มตำมานั่งกินใช่ใช่
เออคราวหน้าเราบอกว่ามาปิกนิกไง
เออปิกนิกใช่
ถ้าไม่หนาวนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงเนี่ยฝั่งนี้ที่เราไม่ได้เก็บไปนะพี่เจ้าเนาะเนี่ยพี่ลุงเนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเก็บไปโหลดเอ้ยเออ เนี่ยงวดที่แล้วหนูไม่ได้เก็บเลยเก็บเลย ตลกตลกพี่ออมแซวโว้ยเขาเลยนะเขาเห็นหาป่าไม่มีป่าก็ยังมีคลิป พี่ออมงง
Wollen wir uns hinsetzen?
Ja, du kannst sitzen. Man macht das so mit, ne?
Ja.
น่าสนุกจังเลยพี่เจ้ามา พี่เจ้านั่งไหมมาพี่เจ้านั่ง
นั่ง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 ไปโยนโยนโยนมีเต่าด้วยนะ มีเต่าด้วยนะจะร้อยแต่คิดแก
เหรอ
ไม่โอ้ย
เกือบหงายป่ายางแล้วนะ ตาชี้ตาชี้
เอา
Gib mir eine Scheibenbrot, okay?
แกได้ไปถุงขนมปัง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงปลาตัวเล็ก
Ich kann das nicht.
มาพี่เจ้าพี่เจ้ามาพี่เจ้านั่งตรงนี้พี่เจ้าตรงนี้
นะไอ้นี่ เอาให้เปิดให้น้อง
Setz dich du dahin.
พี่เจ้านั่งตรงนี้
มีกุ้งนะ มีกุ้ง นะ
Setz dich dahin.
พี่เจ้านั่งตรงนั้นกับหลานนะ
Setz dich dahin.
ไม่เออมามาเดี๋ยวหนูเนี่ยหนูเดินแกะมาตลอดทางนี้แกะไม่
ก็ฉีกปากมันออกเลย
ใช่ไหม
ฉีกมันออกเลยไม่ต้องไป
เออ
ทนงถนอม อ๋อธรรมชาติ
Komm, setz dich dann hier hin.
เออนั่งตรงนี้กับหลานหน่อยพี่เจ้า แกะก่อนนั่นไม่เห็นเงาวิ่งวิ่งอยู่
Wow.
เฮ้ยเยอะอยู่อุ้ยพี่ชอบมากพอดีซูไฟนะ
Oh.
Hab du gesehen da?
Da.
Ja, da
Da.
เอาเฮีย
hier
ว้าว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 
เยอะเยอะเนี่ยพี่ลุงเต็มเลย
Kleine
Da unten.
มาพี่เจ้าเข้ามานั่งกับหลาน
kleine Fisch
อ๋อ
โอ้ยายา
ข้างใน พี่เจ้าเข้ามาหลานเดี๋ยวหนูอยู่ฝั่งนี้
เหลือ
อยู่ฝั่งนี้เออ
รองเท้าพี่จะหลุดหรือเปล่า
หลุดไหมหลุดไหมเนี่ยเขาไปนั่งกับหลานเนี่ยตรงนี้
เฮ้ย โอ้ยเห็น
เออเอาแกนกับหลานเออนั่งกับหลานได้
ปิ้ง
โอ้ยหอมนะหอมนะทอดกรอบนี่หอมมากเลย
คนก็กินได้
Ich mach sehr klein, weil die können das doch nicht alles essen.
Darf ich Eiscreme haben? Mehr, da ich oben Eiscreme haben.
ได้ได้โอ้
มันจะกุ้งตรงเนี้ยมันจะมีกุ้งเอาไว้เออนี่ไงกุ้ง
สิคอมเมนต์
กุ้งเพียบเลย
Guck mal!
ไหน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 
Guck mal da! Guck mal da!
โอ้ god
Shrimp shrimp
Guck mal da!
shrimp shrimp เดี๋ยวไปดูกุ้งไปดูกุ้ง
ปีเลยยา
เนี่ยโอ้โห
unten unten
Aber guck doch mal!
เอาให้พี่เอาให้มันออกมาข้างนอกเอาให้
โอ้โทษโทษโทษเหยียบดัก
อ๋อเอาให้มาอยู่ข้างนอกโอ้ยนั่นไงพี่ลุงไทย
เออให้มันออกมา มันมาแล้ว
โอ้ my god
โอ้ my god
เนี่ยเดี๋ยวนี่กุ้งตัวใหญ่เห็นปะ
ไหนนี่ตาดีแท้อ้านั่นไงนั่นไงเห็นละ
ไหนไหนไหน นั่นไง
อยู่ข้างใต้
เนี่ยข้างใต้เห็นสีดำๆปะเนี่ยตรงเนี้ยกุ้งเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เจ้าโยนขนมปังเนี่ย
ซูม พี่เต้า นี่ใช่ไหม อ๋อ
Wo denn?
Da da der kommt raus, wenn der so, der kommt raus.
โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเอามาใกล้ๆนั่นพี่เต้า
Auf dem Rand, okay?
ท่านพี่ ซูม
Schmeiß auf dem Rand, der kommt raus, ja?
ซูมแล้วซูมแล้ว
ซูมแล้วบ่เห็นแล้วบ่ นี่ไงมี
โอ้
โอ้ว้าว
เอา สวิงมาสอนไปมุก
เนาะเนาะ
เนาะ
ชัดมันมาแล้วมันขึ้นแล้วนี่มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ตากล้อง ตากล้องกันไม่ไหว
โอ้ดูดูสภาพแต่ละคนแบบทุ่มเทมาก
ดูสภาพตากล้อง
เนี่ยมันขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยมันขึ้นสองตัวเลยนะเห็นปะ
ไหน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 ดูด้วยดูด้วย
กุ้งใช่ไหมเออ
มันขึ้นแล้วสองตัว
Au.
Shrimp shrimp เช้าเนี่ย
shrimp
ไหนไหน
shrimp นะอมเช้า
โอ้
ก็ shrimp
มาพี่ลุงเอามานี่ เอายัง
มันนี่อันนี้ละพี่
หนูจะซูมหนูจะซูม
นี่พี่ซูมให้อยู่
Ich tu's mal,
นู่นน่ะดู ปลาดูปลาด้วย
guck mal, tu's mal dahin.
กุ้งกุ้งโอ้ยกุ้งขึ้น มาแล้วขึ้นมาแล้ว
Dann ist nicht ins Müll. Komm gleich wieder.
ขึ้นมาแล้วยูเห็นหรือเปล่า
เห็นนี่ไง
ยูซูมใกล้ๆนะ
โอ้ โอ้
โอ้โหปลาเนาะ
มันได้แต่
โอ้ยดีอ่ะท่านพี่วิวฝั่งนี้ดีเลยอ่ะ
เยอะอยู่นะตั้งหลายตัวหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ยนี่ไงนี่ไงกุ้งโอ้ my god ใช่เยอะเลย
นั่นแหละ เนี่ย แบบนี้เห็นชัดแจ๋วเลยเนี่ย
เนอะเนอะเนอะ
หนึ่ง โอ้โหตัวใหญ่เลยตัวบักเอฟเลย มันกินโอ้ยกุ้งฝรั่งกินขนมปัง
อัน
แล้วก็ลากลงไปข้างล่างแป๊ดที่ฉลาดแท้
โอ้ ลากลงไปข้างล่างเออ เขากินสงบเสงี่ยมเนาะ
เออ
แอบกิน
มันฉลาดเด้แต้วมันขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็ลากลงไปกินข้างล่าง
เออเนาะแล้วเด็ก
ป่านตัว
หยิบไปแล้วก็ลาก
อยู่บ้านเฮา
ฮัดดูพลัด
เนี่ยหนาวมกอะหนาวมกมากเลย
เนาะอ๋อ
เออ เป็นตะมกอีหลีเด้งว่า
อืม
ผักอีตูก็กำลังงามอยู่เฮือน
<laughs>
ใบตองก็มี
ตัวนี้เขาซุ่มกินอยู่นะพี่ลุง
อืมนั่นแหละ
ตัวนี้เขาซุ่มกินอยู่นะเขามาคุยกันหน่อยนึง เขาเดินไปคุยกันแล้วเขาก็เดินกลับ
ฝั่งไอเมียเยอะมากเลย
เออ
ใช่ไหม
ปลาใช่ไหมเมีย
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้เหรอเหรอไปถ่ายไปถ่ายไปลุงถ่ายถ่าย
Guck mal da.
อืม
โบ
Guck mal dort unten.
อ๋อ
แต่เรา ไม่ได้ใส่ไม้เนาะ
Siehst du das?
เออไม่ได้เอาไม้มา
Siehst du das? Guck mal.
เนาะ
ไม้อยู่ในกระเป๋า
Guck mal.
Wasser ist nicht so klar
Guck mal, da ist es.
da aber da ist großer Fisch.
Da ist er. Da ist er.
โหใส่ไหม
Da.
Guck mal da.
ฝั่ง